บรรยากาศก็หนาวหนาวมาพี่น้องมา บัวผันก็อยู่นี่ล่ะนี่ เฮ็ดอีหยังล่ะนี่ ก้องจ้องแจ้งแจ้งอยู่นี่ เอ้า หนาวแฮง อยู่กับพื้นดินเลย ว่าจะล้างถ้วยพี่น้อง ล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วยก่อนเด้อ อีหยัง ย้านลูกบ่มีกิน อากาศหนาวหลายมื้อหลายเว็น โอ้ย ดูแลสุขภาพ ปาติโถ น้ำจั่งใดเย็นแท้ เวลาก็รีบอยู่ดอกพี่น้อง รีบอยู่ ล้างถ้วยจักคราวก่อนเด้อ บรรยากาศดีเนาะ เป็นจั่งใดล่ะ ภารกิจบัวผันก็ล้างถ้วยตัวนี้แล้วก็จะไปพุ้นแล้ว ก็จะไปสร้างรายได้พี่น้อง ไปทำงาน สิอาบน้ำได้บ่ เพิ่นว่า จั่งใดก็จะ บ้านเฮาหม้อน้ำอุ่นบัวผันพัง ก็สิได้ใช้น้ำอุ่นแบบธรรมชาติล่ะพี่น้อง บัวผันก็จะต้มน้ำอาบเอา ต้มน้ำใส่หม้อนี่ล่ะ ใส่หม้อแล้วก็เอาถังแหมพี่น้อง โอ้ย หนาวเด้นี่ เอาถังใส่น้ำเย็นๆนี่ล่ะ มาตั้งไว้ แล้วก็เอาน้ำอุ่นๆที่เฮาต้มเนาะ บัวผันก็ต้มใส่ไสล่ะ ใส่เตาแก๊สนี่ล่ะ ใส่เตาแก๊ส แล้วก็เทใส่ถัง เอาน้ำอุ่นๆไป เทไปซะก่อนเด้อค่ะ ใส่ถังนั่น เทไปซะก่อน แล้วบัดทีนี้ก็เอาไอ้น้ำอุ่นๆที่เฮาต้มแก๊สนี่แหล้ว บัวผันต้มแล้วก็จะเทเสือกใส่ พอเพิ่นน้ำร้อนแหน่แล้วเนาะ เทออก ผสมกัน เอามือจับว่าอุ่นบ่ แล้วก็ยกไปพุ้นแล้วพี่น้อง ยกมาใส่ ยกไปห้องน้ำพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยๆเทอาบชวกชากชวกชากซั่นตั๊ว ว่าให้เพิ่นมีระดับความอุ่นหรือบ่อุ่น บรรยากาศดีเลยเนาะ บัวผันก็ โอ้ย ปากเขียวปากแหล่แล้วล่ะเพิ่นน่ะ เพิ่นหนาว น้ำเย็นซะเด้ ขนาดล้างจานซื่อๆก็เย็นเลยเด้ จักว่าเป็นจั่งใด หนาว โอ้ จ้า ต้นหยังล่ะ เจ้าสิบ่มบ่ เจ้าเอาไปให้งัวติ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตั๊ว เฮ็ดเลย เนี่ย พี่สาวเพิ่นไปตัด เจ้าสิเอาหยวกกล้วยซะติ โอ้ เพิ่นเลี้ยงงัว เจ้าคือบ่มาเอาข้างกำแพงข่อยไปแน่นั่นน่ะ เอา หันกล้วยต้นใดแก่ก็หาเอานั่นน่ะ บ่ได้จ่งจักต้นเด้นั่นน่ะ มันขึ้นมาเอง เอาเลยเด้อนั่นน่ะ อยู่ข้างกำแพงนั่น บ่ได้จ่งเด้ มันนั่น บ่มีเวลาเอาออก มันก็ขึ้นคือเก่า เพิ่นว่า เป็นหยังฮ้องใส่กล้อง เพราะว่าอันพี่สาวเพิ่นมา ข้อยบ่ฮู้ว่างัวเจ้ากิน คันข้อยยังว่าติ โอ้ ได้โตเถิกคือโตแม่ล่ะ โอ้ หมานอีกแล้ว เพิ่นหมานปีละโตพุ้นเด้ล่ะ เห็นว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวก็เลย เพิ่นเลี้ยงงัวสำบายหยังนี่ งัวโตเดียว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วก็เอาผูกเอาล่ามแก่นั่นแก่นี่เนาะ ถ้าเลี้ยงบ่หลายก็ได้จั่งซี้ล่ะ ผู้ลางคนว่าเสียเวลา บ่แม่น เป็นการคุ้มค่า เป็นการคุ้มค่าในการใช้เวลาในการเลี้ยงสัตว์ของเฮา บางเทื่อเนาะ มีเป็นชาวไร่ชาวนาเด้ อันมีหญ้าแหม มีหญ้าอยู่ข้างกันแท้ เป็นเกษตรกรโดยแท้เนี่ยก็จะมีเวลาอยู่เนาะ มีเวลาใส่ใจอยู่ บ่ได้เฮ็ดงานบริษัท ถ้าสมมุติทำงานบริษัท ก็จะหันทำงานที่เป็นองค์กร ก็จะหันรับผิดชอบหน่วยงานเพิ่นเนาะ ก็จะบ่มีเวลาในส่วนตรงนี้ ถ้าเป็นเกษตรกรจริงๆ จั่งเพิ่นจั่งซี้ เฮ็ด ไปหยังมาหยังแหน่ เฮ็ดธุรกิจส่วนโตนำ ไปหั้นมานี่ ขับรถไป ไปธุระ ไปค้าขายก็ยังได้หญ้ามาเด้ เพราะบ้านเฮาเป็นเกษตรกรเนาะ ไปแก่ใด มุมใดที่รู้สึกปลอดภัยบ่มีสาร เอาเกี่ยวเอาหยังติดรถไปตลอดพี่น้อง ก้มลงเกี่ยวชวดชวดชวด ใส่ติดรถมานำเนาะ บ่ว่ารถใหญ่รถน้อย บ่ว่ารถจักรยาน บ่ว่ารถซุกรถเข็นนี่ ได้เบิดทุกอย่าง ไปไสนี่เฮ็ดประโยชน์ให้กับเจ้าของ ให้กับครอบครัว พี่สาวต้นไม้ก็มีหลาย ต้นกล้วยนี่ เพิ่นออกลูก <laughs> พุ้นนะ งัวออกลูก ดีใจนำเพิ่นอยู่ เพิ่นก็สิได้งัวน้อย ได้งัวน้อย เพิ่นก็สิบ่ได้ปล่อย จักพักนี่ จักพักงัวแข็งแรง เพิ่นก็จั่งค่อยสิปล่อยไปพู้น เดิ่นกว้าง ทางบ้านบัวผันเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจ มาเด้อ มาเบิ่งมาเที่ยว เป็นบ้านดงใหม่ ตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด แวะไปผ่านมาก็แวะมาเด้อจ้ะ มาเที่ยว มีกำลังทำแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยว มาเด้อ มาเด้อ มาเที่ยว มาเที่ยว บัวผันก็ล้างถ้วยได้หลายเติบอยู่พี่น้อง มาซอย โอ้ย หนาว หนาว ทั้งหนาวทั้งล้างถ้วย ก็สิได้เวลาแล้วนี่ บัวผันก็เร่งรีบเนาะ ก็ดีอยู่ดอกพี่น้องมาช่วยในการล้างถ้วย ไสล่ะ บ่เห็นผลงานในการล้างถ้วยจักเทื่อ บ่เอาขึ้นบ่โชว์ให้พี่น้องได้เห็นเลย อยากอายเนาะ อยากอายถ้วยขัดหม้อเพิ่นว่า อยากอายถ้วยเจ้าของนี่ล่ะ เอาวางไว้ซะก่อน ว้าย เย็น เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น บัวผันแช่น้ำใส่ถ้วยชามไว้ ลูกชายลูกสาวเพิ่นกินแล้วก็ถือมาแช่ชั่วๆ ก็ดีแล้วล่ะ เพิ่นแช่ไว้ให้เนาะ เพราะว่าทำหน้าที่หลายอย่าง หลายอย่าง พี่น้อง มื้อคืนค่ำดึกๆ ปานใด ค่ำปานใด บัวผันก็ยังมาซักเสื้อผ้าเด้ ตากไว้เต็มอยู่ เป็นระนาวอยู่พุ้นนะ ก็ดีอยู่เด้ ต้องดูแลอากาศหนาวเนี่ย เพราะว่า โอ้ สุดยอด เย็นมือเย็นขา ก็ยังก็อดทน ซักมือ ซักตรงนี้เลยล่ะพี่น้องนี่ เปิดไฟข้างนอกนี่ ต่อไฟออกมาระเบียงทางนี้ เปิดไฟมาก็นั่งซัก ชั่วชา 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 เป็นคนก็เฮ็ดเร็วอยู่ล่ะ หลายขั้นตอนนี่ บางเทื่อก็ลัดขั้นตอนเนาะ ลัดขั้นตอนแหน่อยู่เด้ เฮ็ดงานคนเดียวก็แม่น ก็ขอให้ได้ผลงานออกมาได้ดีเนาะ เพื่อสุขภาพเจ้าของนำนะ บัวผันเย็นมือแฮง <sighs> ความเย็น แล้วพอดี เอาไป โอ้ บ่ทันได้แล้ว อยู่ลึกๆ พุ้นนะ เพิ่นว่าเด้ บ่เอามือไปซาวเบิ่งลึกซะแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ย หนาวแฮง เอาใส่ถัง เป็นถังสีเก่านี่แหละ เอามาใส่เป็นแทนเป็นกระป๋องพี่น้อง แทนกับกระป๋อง เอาเบิดจักเทื่อนะ เอา บ่ทันได้เบิดอยู่ เอาซาวก่อนนะ ว้าว เย็น เย็นมือแหม เย็นมือแฮง มา เสร็จแล้วบัดทีนี้ ถังตัวนี้เฮ็ดจั่งใด มาได้ลุกขึ้นแล้ว อืด มาแช่ใส่กระป๋องไว้พี่น้องมา เย็น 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 เย็นมือ มือแดงเบิด มือแดงนี่ มือแดงหยัง เพิ่นหนาว เพิ่นหนาว มือแดง โอ้ ลม ลม โอ้โอ้ เห็นปะ เชื่อบ่บาดทีนี้ว่าลมแฮงหลายแฮง มา มาสิล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วย เอาถังตัวนี้ ล้างถังตัวนี้ไปใส่น้ำอีกก่อนเด้อ พี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้บัวผัน ก็ขอบคุณหลายๆ มาเบิ่ง อยู่บ้านเฮานี่แหละ อยู่แบบนี้แหละ อยู่แบบบ้านๆ ของเฮาเลยเนาะ ล้างถังก่อนพี่น้อง ล้างถัง ล้างถังแล้วก็ไปตักน้ำใส่ ไป บ๊ายบาย บัวผันก็สิฟ้าวไปทำภารกิจแล้วล่ะ ทำภารกิจอิหยัง สิไปทำงานแล้วพี่น้อง ไป เอาให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิว่าล้างถ้วยยังบ่เห็นนำจักกัน นี่ ล้างถ้วยยังบ่เห็นเนาะ เห็นแต่ล้างป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย มาช่วยล้างจานเสร็จเลย